สวัสดีครับ วันนี้เป็นตอนพิเศษนะครับ จะมารีวิวเกมที่กำลังอยู่ใน Kickstarter แต่ว่าหลายๆคนอาจจะ หาเล่นหรือหาดูได้ยากนะครับ เพราะว่าเกมมัน out of print ไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมารีวิววิธีการเล่นคร่าวๆให้ดูนะครับ เพื่อจะได้ มีส่วนในการตัดสินใจนะครับกับ Age of Steam นะครับ ตัวนี้จากค่าย Eagle Gryphon ตัวนี้เป็น First Edition เดี๋ยวมาดูวิธี Set up กันคร่าวๆ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ารีวิวนี้อาจจะไม่ได้ละเอียดมาก แต่ว่าเพราะให้พอรู้สึกว่า feeling ว่าเอ้ยเกมมันเล่นยังไงเดี๋ยวมาดูวิธี set up กัน เริ่มต้นนะครับจากการที่ เราจะ seed นะครับสินค้าตัว cube พวกนี้คือสินค้านะครับ จะมีทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะครับ แดงเหลือง น้ำเงินม่วงดำนะครับ เสร็จแล้วเมืองทุกเมืองนะครับตรงนี้จะเป็น map เนี่ยจะแบ่งออกเป็น พื้นที่ต่างๆ มีแม่น้ำอันนี้เป็น town นี่เป็น city นะครับ city จะเป็นสีสีนะครับ ก็เราจะวาง cube ลงไปในทุก city city ละ 2 อัน ยกเว้น city 2 อันนี้ Wheeling กับ Pittsburgh นะครับ ซึ่งจะ seed ไป 3 อันนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดของ เกมนะครับ จะมีทั้งหมด 2 บอร์ดด้วยกันมาดูบอร์ดแรกก่อน บอร์ดแรกอันนี้จะเป็นบอร์ดสำหรับ player order แล้วก็ดู track ของ share นะครับ เราจะเอา disc ทุกอันมาวางไว้ที่ income track ตรงนี้ ตรงนี้เล่น 4 คนเราจะเอาตัวนี้มาวางที่เลข 4 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นกันทั้งหมดประมาณ 8 รอบด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 7 รอบนะครับ ตัวนี้จะ track share นะครับ ก็คือหุ้นที่บริษัทเรามีแล้วเราต้องจ่ายนะครับ จ่ายเงินปันผลไปให้นะครับ ก็ตอนแรกทุกคนจะเริ่มที่ 2 แชร์ Engine ตัวนี้จะบอกลิงก์ที่เราส่งได้นะครับ ตอนแรกทุกคนจะเริ่มที่ 1 Track ด้านล่างจะเป็น track turn order track นะครับ ก็เรียงและรอบแรกก็เรียงมั่วๆตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ไปดูด้านบนนะครับ ด้านบนอันนี้จะเป็นgoods display หมายความว่า เราจะ seed นะครับ วาง cube ลงไปช่องละ 1 อันนะครับ เพื่อดูว่า เดี๋ยวเราจะมีการทอยเต๋าแล้วสินค้าจะ generate เพิ่มในเมืองนั้นๆนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นแกนหลักของเกมนะครับ ซึ่งเป็น action ที่เรา สามารถเลือกได้นะครับ ก็จะมี first move first build อะไร เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะมี track ทั้งหมดอยู่ตรงนี้อ้าวล้มไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ละคนก็จะมี รถไฟนะครับอยู่นะครับ โอเคครับรถไฟสีตัวเองแล้วก็จะมี Action Disc ของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เราจะเล่นยังไงโอเค เริ่มต้นเกมนะครับ เราจะเริ่มจาก ผู้เล่นคนแรกนะครับ ซึ่งก็คือสีแดงในที่นี้นะครับ สีแดงก็จะเลือกก่อนว่านะครับ จะ issue share ก็คือจะยอมขายแชร์ไปใน กี่แชร์นะครับ เพื่อ ได้เงินมาใช้จ่าย ซึ่งเกมนี้เริ่มต้นทุกคนมีเงินคนละ 10 นะครับ ถ้าเรา ยอมขายแชร์ไป 1 แชร์เนี่ยเราจะได้เงินเพิ่ม 5 นะครับ 2 แชร์จะได้ 10แต่ละคนสามารถ จะ issue แชร์นะครับเหมือนกับยอมขายแชร์ไปให้ เปิดขายหุ้นนะครับไปให้ กับผู้สนใจโดยรวมได้นะครับเพื่อนำเงินมาพัฒนาต่อไปนะครับก็ สมมุติว่านะครับ สีแดง issue 1 แชร์อย่างนี้ปุ๊บก็ได้เงิน 5 เหรียญอันนี้เดี๋ยวผมจะไม่ขอเอาเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วกันเพราะมันยุ่งยากเดี๋ยวก็จะขอพูดไปเลยนะครับสมมุติว่าสีม่วงสีเหลืองสีน้ำเงิน ไม่ซื้อนะครับ ไม่ยอม issue share ก็จบไป ทีนี้เรามาสู่เฟสที่2เฟสที่2คือเฟส ประมูล turn order นะครับโดยที่เราจะเริ่มจากสีแดงนะครับ สีแดงจะเริ่มประมูล turn order ก่อนเลยว่าเอ้ยเราอยากจะได้ turn order อะไรนะครับโดยที่หลักการประมูลของเกมนี้ก็คือ ก็ต้องนะประมูลก็คือต้องเรียกเงินเยอะขึ้นอย่างเช่นแดงบอก1เหลืองบอก2ม่วงบอก3น้ำเงินบอก4อะไรอย่างนี้สมมุติวนกลับมาแดงเนี่ยแดงบอกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วมันแพงจะบอก5ก็จ่ายแพงไปหน่อยเมื่อกี้เพิ่งได้แชร์มาจะต้องจ่ายหมด เขายอมผ่านทีนี้พอบอกผ่านเนี่ยกฎของเกมนี้มีอยู่ว่า คนแรกที่บอกผ่านนะครับจะไม่ต้องเสียเงินเลยแม้กระทั่งบาทแม้แต่บาทเดียว นะครับ ถึงแม้เราจะพูดไปว่า1รอบแรกนะครับทีนี้ คนต่อมานะครับเหลืองบอก2นะครับ เหลืองเนี่ย คนอื่นๆในนี้ยกเว้น2คนสุดท้ายเนี่ย2คนสุดท้ายจะต้องจ่ายเต็มเพราะฉะนั้นที่1ของที่1และที่2ในรอบนี้จะต้องจ่ายเต็ม ส่วนที่อื่นๆจะจ่ายแค่ครึ่งราคานะครับปัดขึ้นเพราะฉะนั้นเหลืองเมื่อกี้ประมูล2ก็ จ่ายไป1นะครับถูกไหมครับ ทีนี้ตามม่วงม่วงเมื่อกี้บอก3บอกผ่านเหมือนกันก็ต้องจ่าย3เต็มน้ำเงินบอก4ก็ต้องจ่าย4เต็มนะครับ Turn order ก็จะเปลี่ยนไปเลยหลังจากนี้นะครับอันนี้คือ การประมูล Turn order นะครับ phase ต่อมานะครับเป็น phase การ เลือก action นะครับ แต่ละคนนะครับจะมี disc อยู่คนละ1อันเราจะต้องเลือก action จาก action pool ที่มีตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆให้ดูนะครับ action จะมีทั้งหมด 7 action ให้เลือกมี first move first build engineer locomotive urbanization production แล้วก็ turn order เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆแต่ละ action อีกทีหนึ่งแต่ว่าทีนี้แต่ละคนก็จะเอา disc พวกนี้นะครับไปลง action ตรงนี้นะครับว่าใครอยากได้ action ไหนโดยตอนนี้ สีน้ำเงินเป็น first player เป็น player คนที่ 1 เขาก็จะเลือกว่าจะทำอะไร ซึ่ง สมมติเขาบอกว่าเฮ้ย ฉันไปที่ engineer นะครับ engineer build 4 track หมายความว่าปกติแล้ว ใน phase การ build ซึ่งเป็น phase ถัดไปเนี่ยเราจะสามารถสร้าง track ได้3 track นะครับแต่ถ้าคนเลือก engineer จะสร้างได้4 track นะครับ ต่อมานะครับ สีแดงบอกว่าเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ ต่อมาสีม่วงนะครับที่ 2 สีม่วงบอกว่าเฮ้ยฉันอยากส่งก่อน ฉันไป first move นะครับ ใน phase การ move สินค้า ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูถัดไปเนี่ย ไม่ว่า turn order จะเป็นยังไง สีม่วงจะได้เป็นคนเคลื่อนที่สินค้าก่อนนะครับ ต่อมานะครับ สีเหลืองเป็นอันดับ 3 สีเหลืองเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยฉันเอา locomotive ดีกว่า locomotive หมายความว่าเขาจะเพิ่มนะครับลิงก์ของการส่งก็คือตรงข้างล่างตรงนี้นะครับลิงก์เพราะฉะนั้นสีเหลืองเลือก locomotive ปุ๊บสีเหลืองจะขึ้นตรงนี้เลยทันที 19 นะครับเป็น 2 ลิงก์ด้วยกันให้เห็นนิดหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเหลือคนสุดท้ายคือสีแดง สีแดงบอกว่าเอ้ยฉันไม่รู้เลือกอะไรดี ฉันเลือก urbanization นะครับ ก็คือการสร้างเมืองใหม่นะครับ ใน phase การสร้าง track เนี่ยเขาสามารถเปิดเมืองใหม่ได้ด้วยอันนี้หลังจากที่ทุกคนเลือก action เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาเล่นนะครับ track นะครับ ทีนี้มาสู่การ build track phase นะครับ โดยที่คนที่ build ก่อนเนี่ย ถ้ามีใครลง first build เขาจะได้ build ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีคนลง first build เพราะฉะนั้นลำดับการ build จะเป็นตาม turn order นะครับ ก็คือน้ำเงินม่วงเหลืองแดงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเวลาเรา build track เนี่ยจะ build ประมาณไหนได้เดี๋ยวขอซูมออกนิดนึงปึ๊บโอเค อันนี้คือแผนที่นะครับ ทีนี้เริ่มต้นจากสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยเริ่มต้นเราจะเริ่มจากเมืองไหนก็ได้นะครับ แต่เราอยู่จะไปเริ่มตรงกลางหรือจะไปเริ่มที่ town ไม่ได้ต้องเริ่มที่ city นะครับ ก็สีน้ำเงินก็จะเลือก track นะครับ ซึ่ง track ก็จะมีรูปร่างหน้าตาหลากหลาย มีเป็นเส้นตรง มีเป็น complex tracks ก็มีนะครับ หรือเป็นเส้นโค้ง ส่วนใหญ่ก็จะสร้างเส้นตรงกับเส้นโค้ง โดยที่ปกติแล้วเวลาสร้างพื้นที่เปล่าเนี่ยจะใช้ 2 เหรียญ แต่ถ้าเราไปสร้างทับแม่น้ำเราจะใช้ 3 เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนวณดีๆด้วยนะครับ จริงๆ ในกรณีนี้อาจจะสร้างไม่พอแต่ผมจะไม่เอาเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วกัน สมมติว่าสีน้ำเงินสร้างก่อนนะครับ สีน้ำเงินเลือก engineer เขาสร้างได้ 4 สมมุติว่าเขาสร้าง 1 นะครับสมมติสร้างโง่ๆเลยสร้างตรงๆไปเลย 2 3 4 อย่างเงี้ยเขาต้องใช้เงินทั้งหมด 8 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็จ่ายเงินไปนะครับ แล้วก็เอาตัวรถไฟเขามาเคลมว่า เอ้ย อันเนี้ยคือเส้นทางของเขานะครับ ตอนจบเกมเนี่ยเขาจะได้แต้มตาม track นะครับที่เขาเป็นเจ้าของด้วย 1 2 3 4 อย่างเงี้ยเขาได้ 4 แต้มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งสร้าง track เยอะยิ่งได้แต้มเยอะนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงการสกอร์ตอนจบอีกทีหนึ่งนะครับ สีน้ำเงินสร้างเสร็จไปแล้วต่อไปตาสีม่วงนะครับ สีม่วงเริ่มสร้างตรงไหนก็ได้เขาบอกอุ๊ยเขาเห็นแล้ว จริงๆ วิธีการดูเนี่ยมันต้องดูด้วยว่าไอ้บอร์ดที่เป็น Goods Display เนี่ยว่าของจะมาเข้าไหนเราต้องวางแผนอะไรเยอะแยะแต่ในที่นี้คือทำให้ดูก่อนว่ามัน move ยังไงนะครับ สีม่วงนะครับก็สร้างได้3อันนะครับสีม่วงบอกฉันมาสร้างตรงนี้ดีกว่ามาสร้างริมๆนะครับ ก็อันนี้ track ที่1นะครับก็โค้งมานะครับ track ที่2ตรงมาก่อน แล้ว track ที่3โค้งอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆการสร้าง track ของเกมเนี่ย มีความหมายมากนะครับบางทีเราจะสร้างกวนเพื่อนทำอะไรได้เยอะแยะมากมายอย่างนี้ก็จ่าย6เหรียญนะครับ ต่อมาเป็นสีเหลืองสีเหลืองบอกว่าอุ๊ย สีเหลืองเขามี locomotive แต่ว่าไม่มีสีเหลืองสร้างนะครับสมมุติว่าสีเหลืองสร้างอย่างนี้1นะครับ2นะครับสร้าง2ละนะครับเมื่อกี้ลืมไปว่า สีม่วงสร้างลืมเอามาวางไว้นี่ สีเหลืองสร้าง2แล้วปุ๊บเขาเหลืออีก1 track ให้สร้างนะครับ สร้างอย่างนี้ดีกว่าครับเพื่อให้แบบเห็นภาพแบบงงๆมึนๆจริงๆ1อย่างนี้ นะครับ2ทีนี้ถ้าเราสร้างผ่าน ตัวที่มีเป็นเมืองอย่างเช่นในที่นี้คืออินเดียนาโพลิสเนี่ย เราจะ ต้องเอา disc สีขาวนะครับมาวางทับไว้เพื่อ mark ไว้ว่าเอ้ยไอตัวเนี้ย มันเป็นเมืองนะ นะครับ โดยที่ การสร้างเมืองเนี่ยเราจะจ่าย1เหรียญ บวก1เหรียญที่เป็นทางออกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่เนี้ยมันมีทางออก1อันก็จ่ายแค่2เหรียญแต่ถ้ามันมีทางออกหลายทางก็ต้องจ่ายเงินเยอะขึ้นนะครับอันนี้สร้างกวนๆไปนะครับ ก็สร้างอย่างนี้ สีเหลืองก็สร้างไปแล้ว3ก็จ่ายอย่างเงี้ยเขาก็ต้องจ่าย6เหรียญเหมือนกันนะครับตอนหลังเดี๋ยวเราจะมีการสร้างแล้วก็มี ทับเส้นทางอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเส้นเยอะแยะ ต่อมาเป็นสีแดงนะครับสีแดงเนี่ยเขามี urbanization นะครับคือการเปิดเมืองใหม่เขาก็จะเลือกอย่างนี้ได้สมมตินะครับว่าสีแดงเลือก ตรงนี้แล้วกันเมืองTerre Haute นะครับ เขาเลือกเมือง A ลงมา เมือง A ดีไหมเมือง A ปึ๊บ นะครับ และสีแดงยังสร้างได้อีก3นะครับสีแดงก็สร้าง1หมุนอย่างนี้ดีกว่าหมุน1สร้างแบบนี้นะครับ เพื่อกันชาวบ้านเขา2สร้างเข้าเมืองนะครับอันนี้ โอเคเมื่อกี้ลืมวางตรงนี้อีกของสีเหลืองนะครับสีเหลืองก็จะวาง2อันเลยเพราะว่าถือว่าผ่านเมืองนะครับเป็น2ลิงก์ ครับ ต่อมาสีแดงสามารถมีอีกอันนึงเขาก็สร้าง ปึ๊บ เข้าเมืองนี้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสีแดงสร้าง3ลิงก์แล้วก็ยังมีเมืองด้วยนะครับโอเค อันนี้คือนะครับจบ phase การ build track แล้วต่อไปนะครับเป็น phase การ move ซึ่ง เราจะสังเกตเห็นว่า move เนี่ยสีม่วงเนี่ย จะ move ก่อนโดยไม่สนถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ลำดับ 2 แต่ว่าเขาเลือก action first move เพราะฉะนั้น จะเป็นสีม่วงน้ำเงินเหลืองแดงแทนที่จะเป็นน้ำเงินม่วงเหลืองแดงนะครับม่วงจะได้ move ก่อนทีนี้ การ move เนี่ยเป็นหัวใจหลักของเกมนี้นะครับ ม่วง move ก่อนนะครับ ทีนี้ม่วงอยู่ตรงนี้นะครับไม่มีคนแย่งนะครับ สีม่วงก็ดูว่าเฮ้ย ตอนเนี้ย อ้าวม่วงสร้างโง่ครับอันนี้ เขา move ไม่ได้นะครับแต่บางครั้งไม่จำเป็นนะครับก็ เราสามารถใช้1 action ถ้าสมมุติเราไม่ move เนี่ย เราสามารถมาเลื่อน locomotive แทนได้นะครับสีม่วงบอกว่าเอ้ยฉันสร้างโง่ฉันก็เลื่อน locomotive แทน1นะครับ เราสามารถ move ได้2 move นะครับแต่ว่าคุณสามารถเลื่อน locomotive ได้แค่ ครั้งเดียวนะครับ ไม่เป็นไรอันนี้แค่เล่นให้ดูเฉยๆอันนี้ถือว่าสีม่วง move โง่ไปหน่อย ต่อมานะครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินก็มาดูปึ๊บตอนนี้สีน้ำเงินเขามีลิงก์เดียวนะครับ สีน้ำเงินตอนนี้ <coughs> เขาสามารถขนส่งนะครับ ขนส่งสีน้ำเงินจากนี่นะครับจากชิคาโกไปซินซินนาติได้นะครับโดยการใช้ลิงก์ของตัวเองปึ๊บปุ้งขึ้นมานะครับ ขนส่งเสร็จแล้ว เนื่องจากเขามีแค่ลิงก์เดียวนะครับเขาเลยขนส่งได้แค่ใช้ได้แค่1ลิงก์อย่างนี้ถือว่า1ลิงก์อย่างนี้1ลิงก์อย่างนี้1ลิงก์2ลิงก์นะครับก็ สีน้ำเงินนะครับสามารถขนส่งของสำเร็จโดยใช้1ลิงก์เพราะฉะนั้น income เขาเลยขึ้น1 ก้าวนะครับอันนี้ income ขึ้นแล้วนะครับ ต่อมาเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองก็ดูเอ๊ะ ฉันจะทำยังไงดีแต่ว่าสีเหลืองโชคดีที่เขามี2ลิงก์นะครับสีเหลืองก็ จัดแจงนะครับขโมยนี่เลยมีตรงนี้อยู่ สีเหลืองก็ใช้นี้1 2มาสีน้ำเงินเพราะฉะนั้นเขาใช้2ลิงก์นะครับ เขาก็เลยได้2 income นะครับก็ขึ้นตรงนี้2 income นะครับโอเคอันนี้คือ ครั้งแรกนะครับต่อมาสีแดงสีแดงบอกอุ๊ยฉันทำยังไงดีสีแดงสีแดงเหมือนกันครับเขาสามารถขนส่ง1 2สีแดงก็ได้2เหมือนกันครับผม ก็ income ขึ้น2อันนี้คือรอบแรกของ move จบไปแล้วรอบที่2เริ่มต้นขึ้นโดยสีม่วงแต่ว่า อย่างที่เราเห็นนะครับสีม่วงคือโง่ก็คือแบบ วางไม่ดูอะไรเงี้ยก็ผ่านไปเลยไม่ทำอะไรนะครับ ต่อมาสีน้ำเงิน สีน้ำเงินไม่สามารถ move ได้แล้ว จริงๆเราสามารถ move ได้นะครับ move ยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้า move โดยใช้รางคนอื่นเนี่ยเรา income คนอื่นก็ขึ้น เพราะฉะนั้นสีน้ำเงินก็ทำอะไรไม่ได้ก็ขึ้นตรงนี้ดีกว่า locomotive แต่การขึ้น locomotive ก็ไม่ใช่คำตอบเสมอไป เพราะว่าเดี๋ยวทำไมเดี๋ยว มาดูกัน ต่อมาเป็นสีเหลือง สีเหลืองก็ทำท่าเดิมครับ เพราะว่าเขายังมีสีน้ำเงินเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ สีเหลืองก็ขนส่งปุ๊บปุ๊บก็ขึ้น2นะครับ สีเหลืองตอนนี้แทบจะนำเลย เพราะว่าขึ้นไป4แล้วนะครับ ต่อมานะครับ สีแดงคนสุดท้ายที่จะ move ซึ่ง สีแดงเนี่ย <coughs> ไม่มีอะไรให้ move เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เป็นสีม่วง ตรงนี้เป็นสีเหลืองไม่มีอะไรให้ส่งได้เลย เพราะฉะนั้น สีแดงก็คือขึ้น locomotive เหมือนกันนะครับอันนี้คือจบ phase การ move แล้ว cube ทั้งหมด ที่ส่งไปนะครับ ก็จะเก็บเข้าถุงดำนะครับโอเค ต่อไปนะครับเป็น phase รับ income ซึ่งตอนนี้ income แต่ละคนอย่างเช่นเหลืองอยู่ที่ 4 ก็รับไปที่ 4 นะครับ แดง 2 น้ำเงิน 1 ม่วง 0 นะครับ ส่วนใหญ่รับ income กับ pay expense เนี่ยสองอันเนี้ย เราจะทำพร้อมๆกันนะครับ expense ดูยังไงนะครับ expense ดูที่แชร์ครับผม ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้สีแดงแชร์อยู่ที่ 3 นะครับ สีแดงแชร์อยู่ที่ 3 ปุ๊บ เราจะดูว่าลิงก์ ตรง locomotive อยู่ที่ 2 หมายความว่า expense รวมเนี่ยเขาอยู่ที่ 5 นะครับ 5 เขาต้องจ่าย 5 แต่ว่า income เขามีแค่ 2 เพราะฉะนั้น ยังไงครับ เขาก็ต้อง จ่ายเป็นเงินสด 3 นะครับ เพราะว่าจ่ายตามส่วนต่างexpense 5 income มีแค่ 2 ต้องจ่าย 3 ถ้าจ่ายไม่ได้ต้องลด income level ตามจำนวนที่จ่ายไม่ได้ ซึ่งโหดมากเกมนี้นะครับ ก็ทุกคนก็คิดแบบประมาณนี้นะครับ สีเหลืองก็ มี 2 แชร์ 2 ลิงก์นะครับ ก็ 4 มี income 4 เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องจ่ายเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกคนก็ทำแบบเดียวกัน เมื่อ ทุกคนรับ income แล้วก็ pay expense จบเสร็จหมด ก็มาสู่เฟสเกือบสุดท้ายแล้วก็คือ การ สินค้าเพิ่มเติมจะเข้ามาในนี้นะครับ ทีนี้สินค้าจะเข้ามาได้ยังไงนี่ดูตามนี้ครับผม โอเคนะครับ เราจะทอยลูกเต๋าตามจำนวนผู้เล่นนะครับอันนี้คือลูกเต๋าสมมติเราทอยปุ๊บโหทอยได้เยี่ยมมาก นะครับ ก็คือ คราวนี้ทอยได้ 3 5 6 6 หมายความว่าไง มันจะมีแถวกำหนดอยู่ตรงนี้ว่าเลข 3 เลข 4 เลข 5 1 3 4 5 แถวเลข 3 เนี่ยปุ๊บ มันจะเป็นสีขาวเพราะฉะนั้นเราจะเอาสีเหลืองที่ออกมาเนี่ยไปวางไว้ ตรงเมืองเลข3นะครับอันนี้เห็นไหมครับเมืองเลข3เข้ามาวางไว้เราก็จะซีตามนั้นเลยก็คือ5 6 6นะครับ5ไปดูบอร์ดนู้น นะครับ5นะครับ5ก็จะเป็นอยู่ไกลๆนี้เลยสีน้ำเงินนะครับ5ก็มาวางที่เลข5 6 6มี6ออก2ลูกเพราะฉะนั้นเราจะเอา2อันนี้เลยออกมานะครับเพื่อเอาไปวางไว้เมืองที่เป็นเลข6สีขาวนะครับพอเราวางเลข6เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ไปสู่สีดำนะครับมันจะมีเมืองสีขาวเมืองสีดำเราก็ทอยใหม่อีกทีหนึ่งปึ๊บสมมติทอยใหม่ ได้1 2 3 4โอ้ดีจังเลยนะครับเราก็เอาตัวนี้ ไปวางไว้ที่1ดำนะครับ ตัวนี้ไปวางไว้ที่2ดำ นะครับ ตัวนี้ไปวางไว้ที่3สีดำและตัวนี้ไปวางไว้ที่4สีดำ นะครับโอเคก็พอจบปุ๊บเมืองก็จะเป็นประมาณแบบนี้ นะครับ ซึ่ง พอซีเสร็จปุ๊บก็จะจบนะครับ1รอบเราจะเลื่อน turn marker นะครับไปตรงนี้1ครั้ง จบ